สวัสดีค่ะ หมอแพรจากนารดาคลินิกนะคะ อาหารบางอย่างเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดสิวขึ้นมาได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาหารประเภทนมวัว หรือว่าอาหารประเภทหวาน ขนมปังแป้ง ของหมักดองนะคะ หรือว่าอาหารที่มียีสต์นะคะ ประเภทนี้เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะคะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าลำไส้รั่วนะคะ ภาวะลำไส้รั่วเนี่ยมันก็เกิดจากการที่อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยไปกระตุ้นทำให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันที่มากเกินไปนะคะ ภูมิคุ้มกันในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดสิวเรื้อรังหรือผื่นแพ้ต่างๆขึ้นตามผิวหนังนะคะ ในการรักษาสิวเรื้อรังเนี่ยนอกจากที่เราจะรักษาด้วยยาแล้วร่วมกับเลเซอร์แล้ว หมอก็จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นการอักเสบอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ แล้วก็ให้เพิ่มการรับประทานอาหารประเภทไฟเบอร์ หรืออาหารที่มีกากใยสูง ยกตัวอย่างเช่นผัก หรือผลไม้ที่ไม่หวานนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยควรจะพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้มากๆ หรืออาจจะรับประทานวิตามินเสริมนะคะ ประเภทวิตามินซี หรือว่าแร่ธาตุสังกะสี หรืออาจจะรับประทานแบคทีเรียประเภทโปรไบโอติกเพิ่มด้วยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสิวเรื้อรัง หรือว่า ปัญหาเรื่องของผื่นแพ้ผิวหนังอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามารับคำปรึกษากับทีมแพทย์นาราดาคลินิกได้นะคะ